เอ้าเต่ากระดองมันแตกนี่ ใช่ไหม จะพาไปลงนะ จะพาไป เออ อุ้ย ขาก็ยาวจัง <laughs> ไปสิ เอ๊ะโวยวายโวยวายไปสิ ไปไปเดินเดิน เอ้า
ไม่เอา
จะลงตรงนี้เหรอ
มันมีน้ำอ่ะ
จะลงตรงนี้เหรอ จะลงตรงนี้ จะลง จะลง
ไกลแสนไกล
เอาลงโดด ตุ้ม เออ จะลงน้ำก็ไม่บอก ไปตามท่อเหรอ
จะขึ้นอีก
อย่าบอกขึ้น เดี๋ยวรถเหยียบ แสดงว่ามุดท่อไป ไปสิไป ไปสิไปเออ ไปไปมันกลัวอันตราย อ๋อ จะกลับทางเดิมก็ไม่บอก ลงไปแล้ว
อืมมง
ขยะเต็มเลย มง
มงตรงนี้อีก
เหรอ
ไม่มาตรงนี้นะมง
เอาไป ไปก็ไป แค่นี้